สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวอย่างแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นักเรียนรู้จักแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์อะไรบ้าง นั่นก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า และแหล่งโบราณคดีถ้ำหมอเขียวนั่นเอง ภาพนี้คืออะไร พบที่แหล่งโบราณคดีใด นั่นก็คือหม้อสามขา พบที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี ในประเทศไทยมีแหล่งโบราณคดีปรากฏตามภูมิภาคต่างๆ หลายแห่ง เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง และแหล่งโบราณคดีถ้ำหมอเขียวนั่นเองค่ะ นักโบราณคดีต้องสำรวจบริเวณที่คาดว่าน่าจะมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนทำการขุดค้นพบว่า พร้อมทั้งบันทึกผลและถ่ายภาพ เราจะสรุปได้ว่า แหล่งตัวอย่างแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย ได้แก่ แหล่งโบราณคดีถ้ำหมอเขียว อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนเติมชื่อจังหวัดลงไปในข้อความที่คุณครูกำหนดให้ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ